แปดเส้นทางความสุข ความสุขในแบบที่เราสร้างได้ตามสไตล์ของตัวเอง ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในอาคาร มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แต่ข้างในใจเรายังโหยหาธรรมชาติ การขาดการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเจ็บป่วย เครียด หมดแรง ไร้พลัง เมื่อไรที่เราเหนื่อยล้า เครียด เบื่อหน่ายนะฮะ และได้หยุดพักออกไปอยู่กับธรรมชาติ หรือเพียงมองต้นไม้สีเขียวนอกหน้าต่าง ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย นั่นเป็นเพราะการได้สัมผัสธรรมชาติเป็นหนึ่งในแปดเส้นทางความสุขครับ มีงานวิจัยยืนยันครับว่าเมื่อเราได้ใกล้ชิดธรรมชาติ หรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เราจะยิ้มได้กว้างขึ้น หัวเราะบ่อย ความจำดี แข็งแรง มีความสุขมากขึ้น ชีวิตดีขึ้นครับ กิจกรรมสัมผัสธรรมชาติด้วยการอาบป่า คือกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้เราเห็นคุณค่าของการสัมผัสธรรมชาติ ปลุกศักยภาพในการเปิดรับธรรมชาติ ชวนทุกคนเดินย่ำเท้าเปล่าลงบนผืนหญ้า นอนมองท้องฟ้าดูก้อนเมฆ ชื่นชมดอกไม้ใบไม้ ทักทายสายลม สูดดมกลิ่นฝน อยู่กับสิ่งมีชีวิตเล็กๆ รอบตัวอย่างมีความสุข ให้ธรรมชาติคืนความสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจ คงจะดีมากเลยนะครับ ถ้าได้เดินทางไปสัมผัสธรรมชาติ แม่น้ำ ป่าไม้ ทะเล ภูเขา น้ำตก ให้ธรรมชาติที่งดงามโอบกอดเพิ่มพลังให้กับเรา ถ้าไม่มีเวลามากขนาดนั้น ต้นไม้ต้นเล็กๆในกระถาง สนามหญ้าหน้าบ้าน สวนสาธารณะในเมือง สัตว์เลี้ยง สายลม แสงแดด เสียงฝน ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติใกล้ตัวที่รอให้เรามาหาความสุขครับ ความสุขอยู่รอบตัวเราครับ มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราสัมผัสกับธรรมชาติ เพราะว่าเราเปิดใจมองเห็นคุณค่าในทุกสิ่ง หัวใจของเราเชื่อมโยงกับโลกและทุกชีวิต ชวนกันครับ มามีความสุขจากการสัมผัสธรรมชาติกันครับ